ก็สวัสดีครับกับชาวแอบตกทุกท่านนะครับ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานมากจริงๆกับการทำคลิปวิดีโอตกปลา วันนี้ผมจะไปจับปูประเทศที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ ไปลงไปแมนูล่าขับรถมาหนึ่งชั่วโมง ซึ่งวันนี้ plan ไม่มีอะไรเลยตามผู้ใหญ่เขาไป แค่ไปจับปู Just let's have fun with my video.
They call me a god. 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 Let's go. I'm about to go off.
มาถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก่อนที่ต้องเตรียมมาท่านผู้ชมรองเท้า ห้าสิบหก ดอลสำคัญมากนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้นะ ปูหนีบเท้าแน่นอนและอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญคือ ตะแกรงดักปู ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เราเราเวลาจับปูที่เนี่ย มันก็จับในเวลากลางคืนเป็นช่วงที่เวลาปูออกมาหากินก็ส่วนใหญ่
แล้วก็นะครับที่ประเทศออสเตรเลียมีกฎหมายที่เคร่งครัดมากนะครับ ที่จะจับปูนะ โดยมีกฎหมายอยู่ที่ว่าจะต้องสามารถจับปูได้แค่คนละสิบตัวหรือห้าตัวขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราไปจับนะครับ ซึ่งแต่ละตัวต้องมีขนาดความใหญ่ตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรขึ้นไป หรือประมาณหนึ่งขวด อ่า ไม่ใช่สิ หนึ่งกระป๋องโค้กขึ้นไปนะครับ และในส่วนในการของการจับปูนะครับเราจำเป็นต้องใช้สกู๊ปหรือตะแกรงจับปูเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราใช้เน็ตหรือข่ายหรือแหในการจับปูแล้ว fishery ก็คือตำรวจตรวจปลาที่มาเจอเข้าเราสามารถถูกปรับ อ่า ต่อตัวปูนะครับ ตัวละห้าร้อยดอลลาร์ได้เลยนะครับ หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัวนะครับ หรือถ้าเราจับตัว undersize หรือ อ่า ไซส์เล็กกว่าที่เขากำหนดนะครับ เราสามารถถูกปรับให้ตัวละห้าร้อยดอลลาร์เช่นกันนะครับ
เอาขาออกดิได้ ได้ตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้ได้เลย มันมีทุ่นลอยน้ำอยู่เนี่ย เออเออว่ะมันส่องไฟผมหน่อยเออดีไม่น่าถึงว่าลองวัดดูไม่น่าถึงนะ ไม่ถึงขาดอีกนิดนึงนะไม่ถึง เอาถึงพอดี อยู่กูเนาะ โหมันล็อกนั่นเลยอ่ะ มันล็อก ล็อกทองรถ ขอไฟให้ ไปไหนกันวะ เล็กกระดองมันเล็กอะ กระดองมันเล็กมากอะ
และอย่างที่ผมพูดไปนะครับ หากปูเนี่ยขาดแค่ ศูนย์จุดศูนย์ มิล ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลก็ไม่ได้นะครับ เราจำเป็นต้องปล่อยจริงๆ ปูบางตัวเนี่ยครับ ขาดแค่นิดเดียวแค่จะแบบ นิดเดียวจริงๆครับ แต่เราจำเป็นต้องปล่อยเพื่อป้องกันการถูกปรับนะครับ เพราะว่ามันไม่คุ้มค่า เสี่ยงกับการที่ถูกปรับเลยนะครับท่านผู้ชม
คือเป็นเป๊ะแบบเป๊ะเลยเนี่ย พอดีเป๊ะๆเลย ระวังปูออก โทษทีครับ
และหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จับปูได้เยอะมากจริงๆเลยนะท่านผู้ชม คือส่วนใหญ่แล้วก็จะมีปูที่ขนาด undersize ใช้เยอะด้วยนะครับ แต่ undersize ของเขาหรือ undersize ที่เนี่ยก็จะเป็นขนาดทำยำสำหรับบ้านเรา แต่เราต้องการใหญ่กว่านี้เพื่อจะตามตามกฎหมายของเขานะครับ
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
และที่และนี่คือผลประกอบการของรอบแรกนะการจับรอบแรกน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ตัวได้นะครับ
บอกว่าปู
I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots,
การ ฆาตกรรม
give it all that I got.
ฆาตกรรมหมู่
You can watch me work in my element.
และสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ปูที่จับได้มาเป็นๆนะครับ ควรจะใช้มีดเนี่ยครับแทงเข้าไปกลางตัวของเขานะครับ เพื่อทำให้เขาตาย และตุยอย่างรวดเร็วนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่นั้นนะตามธรรมชาติของปูแล้วหากเราต้มเขาทั้งเป็นหรืออ่าทำให้เขากลัวหรือตกใจนะครับเขาจะสลัดกล้ามทิ้งสลัดขาเขาทิ้งทำให้กล้ามเขาขาดไปนะครับ
หลุดหมดเลยพี่
เฮ้ย เฮีย หมดแล้วขนกูเฮีย เฮ้ยมันแรงนะเว้ยจริงแล้ว
ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมอยากจะสื่อรสชาติกลิ่นของปูที่จับมาใหม่ๆแล้วมาต้มกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากท่านผู้ชม ปูที่นี่ค่อนข้างจะเนื้อขาว และแน่นมากนะ
สักชากิโลเหลือ
และอีกอย่างเปลือกของเขาจะไม่เหมือนปูที่ไทยนะครับ เพราะปูเปลือกเขาเนี่ยจะค่อนข้างกรอบและบางยิ่งเวลาเรามาทำอาหารแล้วเนี่ย
ปูส่วน นี่คือของสุดที่ กินกันหนึ่งครั้ง
เปลือกเขาจะแข็งเปลือกเขากรอบๆ
หม้อ จาน
กัดได้
หม้อในจาน
โดยไม่ต้องกลัวเจ็บปากเลยครับ
นี่คือเซตที่สองนะครับท่านผู้ชม
และหลังจากที่กินปูเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จ้วงจับปูในรอบที่สองอย่างไม่พักเลยนะท่านผู้ชม ยิ่งดึกปูยิ่งออกมาทางน้ำตื้นเยอะนะครับ ยิ่งออกมาชายฝั่งเยอะมาก จนจ้วงแทบไม่ทันเลยครับ
พี่เบสได้ เนี่ยได้พอดีเป๊ะเลย
และผมยังอยากแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบอีกนะครับ ว่าปูที่นี่ต่างจากที่ไทยเยอะจริงๆนะครับ ด้วยอุลักษณ์นิสัยของปูที่ไทยเนี่ยเวลาเจอคนจะหนีใช่ไหมครับ แต่ปูที่ออสเจอคนละอ้ากล้ามใส่เลยครับท่านผู้ชม พร้อมที่จะหนีตลอดเวลา ผมถึงได้จำเป็นต้องซื้อรองเท้ามาไว้ อ่าใส่เดินนะครับ ไม่งั้นปูจะหนีบเท้าแบบเลือดสาดจริงนะท่านผู้ชม
กูได้ อะไรสั่งความ
และเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชม ถังใส่ปูดันคว่ำนะครับ ถังของพี่เบสดันคว่ำระหว่างเดินลากไปนะครับทำให้ปูหลุดไปบางส่วนนะฮะ และนี่คือผลประกอบการของการจับรอบที่สองนะครับท่านผู้ชม ปูมันเยอะมากจริงๆนะครับ เราจับมาได้ทั้งหมด หกสิบ ตัว แต่โควต้าเราได้แค่ สี่สิบ เพราะมากันแค่ สี่ คนนะครับ
ถ่ายรูปรวมไว้
จึงทำให้ที่เหลือต้องปล่อยไป
เลยเนี่ย
มันเยอะจริงๆนะท่านผู้ชม
ไม่มีอ่ะพี่ มีแต่เอ็นมัดได้ปะล่ะ
ครับแต่ที่ท่านผู้ชมเห็นมองไม่ผิดหรอกครับ เราจับปูทั้งคืนยันเช้ายันฟ้าสว่างเลยนะท่านผู้ชม และนี่คือสภาพหมายตอนคืนตอนเช้าที่เราไปจับนะครับ
ห้าหก
พี่ไม่ยืนถุงมือแก
เจ็ด
แปด
แปด
ฮะไม่ยืนถุงมือแกเหรอ
เฮ้ยเฮียเฮียไอ้บู
เอาครีมไหมเอาครีมไหม
ทาผิวเอาไว้
เก้าไม่เราเราอยู่พี่ตองเยอะเกินไปอ่ะ
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
โอ้โห
เฮียเฮียกี่ตัวเนี่ยสาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หกเจ็ด
แปดเก้ายี่สิบ
แปดก็ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
เอ็ด
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
เฮ้ยไม่ถึงวะวัดดิ
อ้าวกล้ามหายไปไหน
อ่ะ
ลองวัดดิสิบสี่เฮีย
ยี่สิบสี่แล้วอู้
เยอะเกินว่ะ
ถึง
เออ
ถึงพี่
ถึง
เลยนิดนึง
ยี่สิบหก
แล้วกล้ามมันหายไปไหนอะ
อืม
หลุดแล้วมั้ง
ยี่สิบเจ็ดจบไปยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
เจ็ด เก้าสามสิบ
สามเอ็ด
เอ็ด
สามสองเนี่ย
และนี่แหละครับคือผลประกอบการของการจับครั้งที่สองนะครับ
สอง
ปูมันเยอะมากจริงๆนะครับท่านผู้ชม
ต่อต่อพี่เราเอาแดงรวมก่อน
เราจำเป็นแล้วเราจำเป็นต้องนับและเราแยกขนาดอีกทีนะครับ เพื่อให้ make sure ว่าเราไม่จับปูที่ undersize มานะครับ
ห้า
ถ้าถ้าปูที่ undersize เราจำเป็นต้องปล่อยจริงๆนะท่านผู้ชม
หกเจ็ด
หรือขนาดไม่ถึง
แปด
หรือขนาดเกินเราจับมาเกินโควต้าเราจำเป็นต้องปล่อยนะครับ
สามเก้าสี่สิบสี่สี่สอง
เกิน
สาม
สี่สี่สี่ห้า
สี่สี่สี่ห้า
สี่หกสี่เจ็ด
สี่หกสี่เจ็ด
ห้าสิบสองตัว
แปด
สี่แปด
เก้าห้าสิบห้าห้าสองห้าสองเลย
สี่เก้าห้าสิบ
สี่เก้าห้าสิบ
ห้าสิบสองตัว
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง
แสดงว่าเราต้องแดก
กินไง
ก็จบลงไปแล้วนะครับกับคลิปวิดีโอของ BOOM แอบตก Fishing Project
สิบ สิบสองตัว
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ BOOM แอบตก Fishing Project ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะท่านผู้ชม ส่วนใครที่กำลังเดินทางกลับบ้านในช่วงปีใหม่ ขอให้สุขภาพแข็งแรงขับขี่ปลอดภัยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my